เว้น มันเป็นมันเป็นเป็นลูกจระเข้ มันว่าไงครับมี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 เลมีซอนโดอย่างเงี้ยฮะ เอาใหม่นะครับเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มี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 เลมีซอนโด มันเป็นคาเบต มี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 
ครับขณะนี้นะครับ
ไม่ใช่มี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 
คุณครูวชิรพัฒน์นะครับกำลังสอน
มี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 
การ
อ่า
เรียนซอ
อ่าถูกต้อง
ไม่ขอโทษนะมันเป็นสื่อ
เร มีซอนลาซอนมี มีเลมีเล อีกทีนึง อ่าถูกต้อง จริงๆมันแกะมาจากทางนี่นะครับทางเครื่องสายไทยเราก็ต้องเล่นออกทางเครื่องสายไทย บางครั้งมันโน้ตเราเขียนมันเป็นไงแล้วเลยคำว่าของเขาของเรามันเล่นเลยคำว่าเล่นได้ไปแล้วนะมันต้องกลายเป็นเล่นเพราะเรามีเทคนิคไปแล้วล่ะ
ที่อบรมไม่เหรอครับหรือว่าหมดละ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ถูไปถูมาก็ได้ตอนอีกหน่อยเราเก่งเราก็มาเล่น
ขาดไปตัวหนึ่ง
เราก็ต้องมาตอนนี้แล้ว
เป็นไงครับเป็น มีมีมีเลมีซอนโดอ่าถูกต้องใช่งั้นถูกต้อง ลูกนี้ที่เลยมันเป็นอาทางสะบัดของจระเข้นะครับ
เพราะคุณครูอยู่ตลอด ก็เล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าจะผ่าน
อ๋อตอนนี้มานี่นะครับ งั้นเราเราเริ่มเราเริ่มนี่เลยเนาะ
เอาเลยครับ
แล้วเราเรา
อ่า มันจะพูดมา เวลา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 รัวนี่ก็เหมือนกันมันจะไม่รัวแบบทีเดียวอย่างเงี้ย มันจะเริ่มมีอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วก็ตอนขากลับมันก็จะเริ่มซ้ำใช่ไหมพอเรารัวท้ายห้องมันก็กลายเป็น แล้วก็จะมีตอนขากลับเป็น คือรัวหัวแทน อ่าใช่ รัวไปท้ายห้องแล้วก็จะมีรัวกลับด้วย อ่าถูกต้องครับ
เอาเนาะ เอาเริ่มเลยเนาะ
อ่ะขออนุญาตทางนู้นนะ
เนาะ อ่ะเอาเอาฟังกันเนาะเนาะ เอาเมืองเนาะเนาะเมืองกันได้เนาะเนาะเป็นเมืองเนาะ อ่านี่เป็นฐานฐานซึงฐานซึงของเขาเนาะครับ อ่าผมจะให้ความรู้เบื้องต้นของเขาไปก่อนว่าซึง ซึงเป็นเครื่องดีดของทางทางเหนือเขาเนาะเหนือล้านนาเขา นะฮะเป็น เป็นเครื่องดีดที่มีสาย เป็นโลหะนะครับมีสายเป็นโลหะ นะครับตีสายกู้บนกับกู้กู้ลุ่มนะครับ อ่าซึ่งกู้บนก็ต้องมีเสียงเต่ากันกู้ลุ่มมีเสียงเต่ากันทีนี้ ถ้าแยกตามแยกตามลักษณะของซึงน่ะซึงมันจะมีอยู่สาม แต่แต่มีสามสามประเภท นะครับ เอาตั้งแต่ขนาดใหญ่เลยเนาะอาจารย์
ครับ
อาจารย์เด่นอันนี้ซึงใหญ่แล้วครับเนี่ยนะเป็นห้องลูกลูกซีนะครับซึงใหญ่ ซึงใหญ่นี่จะมีเสียงกูบนนี่ครับเป็นเสียง นี่ครับลูกซีครับ เป็นเสียงซ้อนนะครับสายเปล่าเป็นเสียงซ้อน
แล้วนะครับ
ครับ ส่วนกูกูลุ่มนะครับสายเข่งนะครับ สายเอกเนี่ยเป็นเสียงโดครับกับสายเปล่า อันนี้ซึงซึงใหญ่เนาะจะมีขนาดประมาณสิบสองถึงหน้าสิบสองถึงสิบสามนิ้วประมาณนี้นะครับ ขนาด น้อยลงมาหน่อยคืออันนี้ซึงกลาง นะครับอย่างท่านเล่นนั่นในห้องซึงกลาง ก็มีเสียงกูบนเป็นห้องลูกสาม นะครับกูบนสายเปล่าเป็นเสียงโดนะครับ สายกู้ลุ่มนะครับ เป็นสายเอกเป็นเสียง ซ้อน ครับอันนี้ซึงกลางส่วนตัวครับอันนั้นซึงซึงน้อยเนาะเนาะซึงน้อยแบบซึงตัดซึงเนี่ยครับลูกเล่นลูกตัดนะครับ ก็เป็นซึงลูกซีเหมือนกันครับอันนั้นลูกซีไงนะครับเสียงมันจะเป็นเสียงทุ่ม อันนี้เป็นลูกซีจะเป็นซึงน้อยครับเหมือนกันครับซ้อนซ้อนซ้อน สายลงเป็นโดเหมือนกันครับ แล้วจะในห้องลูกสามลูกซีนี่หูครับ เล่นมาจากหมอเนี่ยหมอมันจะ เขามาลูกสามมาลูกซีมันจะมีลูกสามคนสี่คนนะครับเขามาลูกสามก็คือมันเป็นกู้กู้เสียงมันเนาะแต่โด โดเรมีฟาโซคือเสียงเสียงเสียงโดตัวเนี้ยครับ แบบสายเปล่าบนสายโด มันจะมาตรงกับ ห้องที่สามมาที่สามนั่นเนาะลูกลูกนับที่สามนะครับ โดสูงเป็นคู่เสียงกัน ก็ในห้องว่าลูก ลูกสามครับหนึ่งสองสามนะครับเป็นลูกสามนะครับแต่อย่างของเด่นจะอันของเด่นเหมือนกับนี่เป็นเสียงน้อยลูกซีก็คือ
ลูกสาม
กูบนเป็นเสียงซ้อนนะครับเสียงซ้อนแต่พอมากูลุ่มเนี่ยมัน โดเลมี โดเลมีฟาซอนซอนมันอยู่ห้องที่สี่ครับ นะครับ
อ่ะดูนะช่องซีซีฮะ
ช่องที่สี่นะครับก็เลยเป็นคู่คู่กับบนเสียงซ้อนกับคู่ลุ่มเสียง มันก็ คือกลายเป็นลูก เป็นห้องลูกสี่ก็กูเสียงมันอยู่ห้องที่สี่นะครับอันนี้กูเสียงมันอยู่ห้องที่สาม มันก็ขึ้นนับไปก็มี เป็นเสียงที่แปดนั่นนะครับเนาะโดเรมีฟาโซลาทีโดนั่นนะครับเหมือนกันนะครับครับ อันนี้คือลักษณะของซึงนะครับเนาะทีนี้ก็การใจก็แตกต่างกันไปนะครับ ซึงกลางก็จะเป็นตัวที่เฮ้ยทำน้องกันไป อ่าซึงซึงน้อยก็เป็นซึงตับซึงใหญ่ก็ค่อยๆกับยังเบสแต่เขาเล่นนี่ก็ได้ครับกำมวลอยู่เนาะ อันนี้อันนี้คือลักษณะของซึงเขาครับ โดยคร่าวๆก็มีประมาณนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับเป็นตัวสำคัญนะครับ ก็คือไอ้นี่ครับ ที่ดีดเนาะเนาะแต่ก่อนนี่มันใจ ใจของควายผมก็ใจอยู่นะ ที่ข้านต้มเนาะข้านมานี่มัน <laughs> มันแข็งครับต้องเอามาต้มมานึ่งแล้วก็ท้าเราไอ้นะมันมันคอยนะครับเล่นไปเราไปซิบหน่อยมันก็ค่อยก็ค่อยกุ้มนะครับ วันนั้นเขาบอกเดียวได้เอาใจประเภทเป็น
พลาสติก
เป็นพลาสติก
เป็นส่วนใหญ่
สายไม่ได้สมัยก่อนก็นั่นนะครับอย่างเขา สายสายเบรกรถนะครับเนาะสายเบรกรถเอา เดี๋ยวพัฒนาครับมันก็เขาก็ใจสายกีตาร์เอานะครับสายกีตาร์ นี่ไปนะครับอันนี้คือลักษณะของซึงแต่ไม่ไม่ทำซึงเนี่ยนะครับก็ มีหลายอย่างครับมีหลายไม้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ซัก นะครับตะกี้ผมบอกว่าซึงซึงใหญ่นะประมาณหน้าสิบสองถึงสิบสามนิ้วเนาะเอาผมนี่สิบสามนิ้ว นี่สิบสามนิ้วความกว้างของมันเนี่ยนะครับ สิบสามนิ้วกองเสียงมันนะครับถ้าไปซึงกลางมาก็ ประมาณสิบ เกินสิบสอง อันนี้บอกเอ่ออันนี้
นี่ซึ้งขนาด
อันนี้ซึงน้อยครับ
ซึ้งขนาดเล็ก
หกหกถึงเจ็ดอันนี้แปดถึงสิบครับพอดีแปดถึงสิบ มันจะไล่ไล่กันไปประมาณนี้เนี่ยครับเพราะนั้นเสียงมันก็จะ เวลามาเล่นมันก็จะกลมกล่อมคัดเกากันไปของเราครับ วิธีตั้งเขาก็ตั้งกับเสียงคุย นะครับเสียงคุยแล้วแต่คุยวงไผ่วงมันนะครับนะครับอันนี้ก็คือความรู้พื้นฐานของซึงเขานะครับจะมีประมาณข่าวๆเรื่องเก้าอี้นะครับน้องส่วนไปเขาเล่นเลยเนาะปฏิบัติเลยดีกว่ามาทางเพศครับเมื่ออาจารย์เด่น ได้อธิบายวิธีการดีด
อ่ะขออนุญาตนะครับ เนื่องจากเขามีวิธีการดีดอยู่นะฮะ ซึ่ง ลักษณะของซึงคือเป็นเครื่องดีดเพราะนั้นชื่อก็บอกแล้วมันต้องดีด แล้วดีดเนี่ยทำยังไงครับดีดอย่างนี้หรือเปล่า มาใจนะมาใจนะไม่ใช่เอามือดีดนี่นะฮะลักษณะการดีดคือเอาที่ดีดของเขาเนี่ย ไปเกี่ยว จะเกี่ยวขึ้นหรือเกี่ยวลงก็ห้องว่าดีดเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะของมันของการจะทำให้เกิดเสียงก็คือเมื่อเกิดการเกี่ยว แล้วมันจะต้องสลับกันถ้าเอาเกี่ยวอย่างเดียวเนี่ยเกี่ยวขึ้นอย่างเดียวเนี่ย มันจะบัดที ความถี่ของเสียงมันถี่ไม่มากนะครับทำให้เสียงบัดต่อเนื่อง ลักษณะของการดีดซึ้งหรือเกี่ยวซึ้งก็จะได้มีเกิดขึ้นก็คือมีอาการดีดขึ้นและลงนั่นเองนะครับ ดัง ที่ตีให้ผมดูเนี่ยที่ท่านได้ได้ได้ดูนะครับก็ เมื่อมีดีขึ้นมักจะมีดีดลงสลับกันอยู่เสมอนะครับคือเกิดความถี่ของเสียงนั่นเองก็คือเสียงน่ะมีได้หลายๆครั้งนะครับ นะครับ อย่างนี้เสียงมันจะค้างได้เหมือน แต่เมื่อใดที่เราดีดลงอย่างเดียวเนี่ยมันจะบัดทีเต่า นะฮะ มันจะทีบัดเต่า เพราะนั้นเวลาเล่นซึงเนี่ยต้องมีการดีดขึ้นและลงสลับกันทุกครั้งไปนะครับ ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ย ทางกายภาพเนี่ยจะแนะนำให้ได้บอกว่าดีด ขึ้นก่อนนะครับคือการเกี่ยวขึ้นก่อนนะครับทำอย่างนี้คือการดีดขึ้น เกี่ยวขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะไปตรงกับทฤษฎีของโน้ตเลย โน้ตหนึ่งห้องเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดอยู่ จะต้องเป็นเลขคู่นะครับก็คือมีอยู่ทั้งหมดอยู่สี่ตัวเพราะนั้นถ้าเริ่มจากดีดขึ้นมันจะจบด้วยดีด ลงทุกห้องสังเกตนะครับขึ้นและจบลงขึ้นและจบลงขึ้นและจบลงนี่ฮะ นะครับนี่คือการดีด และจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตอธิบายไปถึงตรงนี้เลยนะตรงนี้ ภาษาภาคกลางเนี่ย เป็นห้องอย่างครับ อ่าบางทีเรียกกรอครับ เออ กรออย่างนี้ก็มี นะฮะ แต่เขาอาจจะอนุมานได้ว่าคำว่ารัวนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับคือการทำทีทีทำยังไงครับดีดขึ้นลงจนเกิดอัตราเสียงที่มันทีขึ้นทำอย่างนี้ ขึ้นลงไปเรื่อยๆขึ้นลงไปเรื่อยๆแล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นอย่างนี้ อ่าถูกต้องครับ อย่างนี้นะครับ นี่คืออะไรครับนี่คือการรัวนะครับ และการรัวเนี่ยโน้ตพวกนี้มันจะสนับสนุนตัวโน้ตนะครับรัวทุกครั้งจะเห็นว่าเวลาจะรัวเนี่ยมันจะอยู่แค่ท้ายห้องเท่านั้น นะครับ นี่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 นะครับ นี่คือการรัวนะครับ ทีนี้เรารู้ละวิธีการให้ทำซึงมีเสียงนะก็คือมีได้สองอย่างก็คือการ ดีดขึ้นดีดลงและการรัว ทีนี้เรามาดูครับว่า วิธีการเบื้องต้นในการฝึกหัดเนี่ย ลงตัวโน้ตเป็นจะไง ตำแหน่งของซึง ตะกี้ท่านอาจารย์ได้แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับซึงลูกสามโดอยู่ข้างบนซอนอยู่ข้างล่างซึงลูกสี่ ซอนอยู่ข้างบนโดอยู่ข้างล่างนะครับทีนี้เราจะลองมาหัดเล่นดูนี่ ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตำแหน่งนะฮะ เราจะเริ่มเล่นจากเสียงโดก่อน เสียงโดมันอยู่ไหนครับลองหาตำแหน่งของตัวเอง อ่า เราจะเล่นจำนวนกี่ครั้งครับของโดของของของลูกสามอยู่ไหนครับด้านไหน ด้านบนของลูกสี่อยู่ด้านไหนครับ อ่าถูกต้อง ทีนี้เราจะเล่นทั้งหมดอยู่สี่เสียง นะครับสี่เสียงโดยมีข้อกำหนดบอกว่า ข้างแรกเนี่ยจะต้องดีดอย่างก่อน อ่าข้างแรกจะต้องดีดขึ้นก่อน ทำพร้อมกันนะครับ ดีดขึ้น หนึ่งสองสาม อ่ะครั้งเดียวก่อน
เร็วเร็วครับเร็ว
อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม นี่คือหมายความเราเล่นหนึ่งตัวโน้ตแล้ว ตัวโน้ตที่สองลูกศรชี้ลงหมายความว่าเราจะต้องดีด ดีดลงอ่ะไหนลองดูครับหนึ่งสองสาม อ่ะใครมีผิดไปนะฮะ อ่าเราจะต้องไปดีดให้เป็นสายด้านบนของเสียงโดเท่านั้นนะครับเอาใหม่ครับเสียงโดใหม่ ดีดลงนะครับหนึ่งสองสาม อ่ะเยี่ยมเลยทีนี้ ผมจะให้เล่นสี่ข้างติดกันนะครับ หนึ่งสองสาม เอาใหม่ครับเอาให้พร้อมกันจังหวะให้พร้อมเพรียงกันนะครับหนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยเอาใหม่หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ทีนี้มาดูโน้ตตัวต่อไปครับโน้ตตัวต่อไปคือ เสียงเรนะครับ ตำแหน่งเสียงเรอยู่ตรงไหนครับ การจะทำให้เกิดเสียงทำยังไงฮะ เราต้องเอานิ้วจี้เนี่ย ไปแตะช่องที่เท่าไหร่
ช่องแรก ของข้างล่าง
ของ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 ลูกสามคือช่องแรกของสายด้านไหน ด้านบน ของลูกสี่
ด้านล่าง
เป็นช่องแรกของสายด้านล่างแล้วใช้ตำแหน่งนิ้วอะไรครับ นิ้วแรก นิ้วแรก นิ้วชี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้นิ้วชี้แตะลงไปที่ ช่องแรกของตำแหน่งของสายเครื่องดนตรีของแต่ละชนิดนะครับ ลูกสามก็แตะด้านบน ลูกสี่แตะด้านล่างอ้าวไหนลองเล่นเสียงเลหนึ่งครั้งครับดีดดีดขึ้นหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ถูกต้อง ต่อไป เสียงเลอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่จะใช้ไม้ดีดลงนะครับอ้าวดีดลงเสียงเลหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ถูกต้องครับคำนี้เขาจะเล่นนี่แหละสี่ตัวติดกันนะครับ ตำแหน่งเสียงเลนะครับจับให้ถูกเล่นจำนวนสี่ครั้งนะครับเริ่มจากดีดขึ้นแล้วจบด้วยลงหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสองสาม เยี่ยมเลย กำนี้เขาได้มาละสองเสียงละ เขาจะเล่นสองเสียงนี้พร้อมกันก่อนนะครับเอาโดสี่ข้างและเลสี่ข้าง นะครับลองดูหนึ่งสองสามโดก่อน เอาใหม่ครับหนึ่งสองสาม เออเกือบดีครับยังผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรครับขออีกหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม ดี ทีนี้เสียงต่อไปคือเสียงอะไรครับ
มี
เสียงมีนี่เดาได้ก่อนใจนิ้วอย่างออก
นิ้วกลาง
ต้องเป็นนิ้วทัดมาแห่งนิ้วหนึ่งคือนิ้วไหนครับ
กลาง
นิ้วกลางนะครับ เสียงมีของลูกสามอยู่ช่องที่เท่าไหร่
ช่องที่สอง
ช่องที่สองของสายด้าน
บน
นะฮะส่วนลูกสี่เป็นยังไงครับใช้นิ้วกลางช่องที่สองของสายด้าน อ่าถูกต้องครับ ก็จะมาดูในชีตนี้เสียงมีแรกของเราเริ่มจากดีดอะไรครับ
บิดขึ้น
ขึ้น
เกี่ยวขึ้นอ่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับเสียงมีดีดขึ้นนะครับหนึ่งสองสาม อืมไม่แถม หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสองสาม ตัวต่อไปครับตัวที่สองเราจะดีดอะไรครับ
ลง
ดีดลงแล้วนะ ลองดีดลงดูเนาะหนึ่งสองสาม ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ทีนี้เราก็เล่นเสียงมีได้ละ ตามโน้ตเลยนะครับเราจะเล่นทั้งหมดกี่ครั้งครับ
สี่ครับ
เริ่มจากดีดขึ้นแล้วจบด้วย
ลง
ดีดลงนะครับเตรียมนะครับให้พร้อมกัน หนึ่งสองสามมี มีมีดีมากขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม เยี่ยมเลย ตัวต่อไปคืออะไรครับ
ขวา
ฟาแล้ว ฟาเราใช้นิ้วอะหยัง
นิ้วนาง
นิ้วนาง
นิ้วนาง นิ้วนางดูครับคนบางท่านอาจจะไม่ค่อยเคยใช้งานนิ้วนางนะมันจะไม่ค่อยมีแรงกดเราต้องฝืนนิดนึงนะครับเมื่อเราเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยจะทำให้เรามี ประสาทสัมผัสกับนิ้วนางนะครับซึ่งบางครั้งเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานของลูกสามเป็นไงครับนิ้วนาง
สายบน
สาย
บน
ด้านบนนะครับ
ช่องสาม
ของลูกสี่ ช่องที่สาม ของสายด้าน ล่างนะครับอ้าวทีนี้มาดูฟาเป็นไง ฟาเราต้องดีด
คือ
หนึ่งสองสาม เราได้มาเพิ่มในฝั่งของสายเสียงแหลมเข้ามาแล้วหรือเสียงเอกนะครับมาอีกสองเสียงคือซอนและลาเมื่อจบลาแล้วเป็นเสียงอะไรอย่างครับ ฮึ
ที
ใช่เหรอ
ที
ซอนลา
ที
ลาแล้วก็ต้องเป็นเสียง
ที
เสียงทีนะครับ เสียงทีถัดจากลามาเราใช้นิ้วอะไรอ่ะ
นิ้วกลาง
ตะกี้เราใช้นิ้วอะไรไปแล้ว
นิ้วชี้
นิ้วชี้ไปแล้ว ถัดมาก็เป็นนิ้วกลางนะครับนิ้วกลาง
กลาง
นิ้วกลางของช่องที่เท่าไหร่
ช่องที่สอง
ช่องที่สองของสายด้านล่างสำหรับซึงลูก
สอง
สาม
สาม ส่วนทีของลูกสี่เป็นไงครับช่องที่สองของสายด้าน
บน
บน
อ่ะมาไหนจับเสียงทีดูสินะครับตำแหน่งโน้ตอยู่ตรงนี้ฮะนี่ ดีดอะไรครับ
ขึ้น
อ่าต้องดีดขึ้นเท่านั้นนะครับเกี่ยวขึ้นหนึ่งครั้งนะครับเสียงทีหนึ่งสองสาม เอาใหม่ครับหนึ่งสองสาม เอาแหมกำหนึ่งสองสาม ต่อไปดีดเลยครับ
ลง
ลงนะครับทีดีดลงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ดีครับ ติดกันสี่ครั้ง ทีสี่ครั้ง หนึ่งสองสามทีที ทีทีเอาอีกทีหนึ่งสองสามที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 หนึ่งสองสาม มาครับเสียงสุดท้ายของเราคือเสียงอะไรครับ
โด
โดธรรมดาไม่ใช่ด้วยนะต้องเป็นโดนะครับ
โดสูง
เป็นโดสูงนะครับโดสูง โดสูงในที่นี้เราใช้ตำแหน่งนิ้วอะไรครับ
นิ้วนาง
นิ้วนาง นะครับ นิ้วที่เราไม่ค่อยมีแรงกันน่ะนะ นะครับนิ้วนางแล้วแตะไปตีช่องอย่างครับ
ช่องที่สาม
ช่องที่สามนะครับสำหรับซึงลูกสามช่องที่สามของสายด้าน
ล่าง
ส่วนลูกสี่ทำไงอ่ะ
อยู่ ช่องที่สามของด้านบน
ลูกสี่ทำไงครับ
ช่องที่สามของด้านบน
<laughs> อ้าวขออนุญาตถามเลยลูกสี่ทำไง
สายเปล่าข้างล่าง
ลูกสี่เราไม่มีนะครับ
อ่า อ่า
สำหรับซึงลูกสี่แบบมีโดสูงครับ
นี่ค่ะ
เออ เพราะนั้นถ้าเป็นโดสูงของลูกสาม เมื่อเป็นซึงลูกสี่จะต้องกลับไปดีดสายปล่อยของสายด้าน
อ๋อ มีตัวเดียวแหละ
เพราะ
อ่าครับ
มันหมดคู่ของมันละ
อ่า
หมดคู่เสียงมันละ นี่ก็หมดคู่เสียงของมัน
นะครับ ใครบ้างที่เล่นซึงลูกสี่มีคุณแม่
นี่คน
มีคุณพ่อท่านนี้นะครับพวกนี้จะไม่มีเสียงโดสูงนะครับ
ครับ
แต่ก็จะกลับกันในทฤษฎีของภาคดนตรีคือคนละออกเทปกันแต่เขาจะมีความสามารถพิเศษของเขาเขาจะมีอะไรครับ ซอนแต่ไม่ใช่ซอนธรรมดานะ
เออ
ซอนสูงแน่
เอาสูง
จะสลับกันตรงนี้นะครับ
เอาสูง
แต่เราจะยังไม่ถึงตรงนั้นนะฮะวันนี้เราจะ ลองเล่นตำแหน่งนี้ดูก่อนโดสูงนะครับ อามาในลองจับครับใช้นิ้วนางจับไปที่ช่องที่สามของสายด้านล่างสำหรับลูกสามนะครับส่วนลูกสี่ทำไงครับดีดสายเปล่าของสายด้าน ด้านล่างนั่นเองอ้าวพร้อมกันครับหนึ่งครั้งนะครับเกี่ยวขึ้นก่อนโดสูงหนึ่งสองสาม
ล่าง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งสองสาม ถูกต้องครับครั้งที่สองดีด
ลง
ดีดลงนะครับเตรียมนะครับหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยมาทีนี้ สี่ครั้งติดกันนะครับเตรียมนะครับหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยครบแล้วครับ เสียงสากลที่เราเคยรู้จักและคุ้นเคยกันนะครับเริ่มจากโดต่ำ ไปหาโดสูงมีทั้งหมดกี่เสียงครับ เอาล่ะนับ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 
เอาละ
หนึ่ง
เสียงปกติมันมีเจ็ดแล้วเพิ่มโดสูงไปหนึ่งเป็นเป็นแปด
แปด
ขออนุญาตนะครับที่จริงแล้วเรากดกันทั้งหมดอยู่แปดเสียงแต่ทางทางทฤษฎีสากลเขานับแค่เจ็ด เขาจะนับโดต่ำและโดสูงเนี่ยเป็นหนึ่ง octave ก็คือมันเสียงเดียวกันเพียงแต่คนละโทนเสียงนะครับเพราะนั้นโน้ตสากลหนึ่งบันไดเสียงมีเจ็ด นะครับเราเล่นครบแล้วไหนลองดูครับเริ่มจากโดต่ำมาหาโดสูงโดยการเล่นแบบซึงก็คือดีดขึ้นและลงสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมหรือยังเตรียมนะครับ เริ่มจากโดต่ำนะครับของใครของมันเลยจับนะครับหนึ่งสองสาม อ้าว ครบแล้วนะครับทีนี้เราเริ่มทวนตัวโน้ตนะครับ เมื่อเราเล่นจาก โดต่ำไปหาโดสูงได้เราจะลองโดยการย้อนกลับนะครับเล่นโดสูงย้อนกลับมาหาโดต่ำดู จับโดสูงดูครับเอ้าอยู่ไหนโดสูงอยู่ไหนจับไว้ค้างไว้ ใช่ไหม อ่านะครับ ช้าๆนะครับชัดๆเลยเล่นจากโดสูงย้อนกลับมาหาโดต่ำนะครับช้าๆให้พร้อมกันหนึ่งสองสามโด โด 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 ที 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 ลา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 ซอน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 ฟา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 มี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 เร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 โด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  โอ้เยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปเราจะทำอย่างนี้ เล่นจากโดต่ำมาหาโดสูง แล้วก็ซ้ำโดสูงย้อนกลับหาโดต่ำอย่างนี้ ถือว่า จบในการเรียนรู้คอร์สพื้นฐานนะฮะ เรียนรู้ตำแหน่งโน้ตและวิธีการดีดนะครับอ้าวเตรียมนะครับ
ตามเลย
หนึ่งสองสามโด โด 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 เร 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 มีมี ฟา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 ซอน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  ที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 โด โดสามโดสูงโดโด โด โดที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 ลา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 ซอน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 ฟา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 มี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 เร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 โดโดโด โอ้โหเก่งมากเลยนะครับและ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกโน้ตแบบ ขั้นพื้นฐานนะครับได้รู้จักกับเครื่องดนตรีโดยท่านอาจารย์แนะนำมาแล้วนะครับแล้วก็ทางฝั่งของการ เล่นนะครับวิธีการดีดต่างๆลงตัวโน้ต บนตัวเครื่องดนตรีนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการเรียนรู้วันนี้เราถือว่าผ่านการ เอ่อ เรียนในขั้นพื้นฐานนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ได้ครับ